กราบสวัสดีครับพี่น้องพบกับผมเอ๊ะกูแนวนะครับวันนี้ นี่ผมจะไปบ้านพี่ชายคนหนึ่งรู้จักกันนะครับ อันนี้มันใส่ป้องกันโควิดนะ พอดีผมจะไป ถ่ายทำดูรถคันหนึ่งนะครับ อันนี้วันนี้เอาไอ้ฉลามขาวไปนะครับนี่ฉลามขาวรถผมเองนะครับรถพี่เองนะครับ วันนี้จะเอาไอ้ฉลามขาวไป ไปเลยแล้วเจอกัน นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปครับ ตอนนี้อยู่บนรถนะครับเนี่ย พี่อยู่ในรถนะครับ รถติดมากครับ ตรงนี้สี่แยกไฟแดง เมียนหรอเมียนหรอ นี่นะครับ ไม่รู้ติดอะไรนักหนานะครับเนี่ย รอตั้งนานนะครับ คาบอันนี้เป็นคาบกล้องนะครับพี่เอากล้องใส่ เอากล้องใส่นะครับเนี่ย แล้วมันเอากาวไม่ออกนะครับ โอเคนี่ครับกำลังจะเดินทางไปนะแป๊บหนึ่ง พี่ให้แฟนพี่ถือกล้องให้นะครับ โอเค ไปเรื่อยครับไปเรื่อย ข้างหน้าได้เลยโอเคครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปอำเภอบางบ่อนะครับผมอยู่บางพีนะครับกำลังไปบางบ่อ เอาจวดขาวมาครับ จวดไม่ได้นะครับจวดมันจะเหมือนพี่แบงค์เอาปืดขาวปืดขาวสายปืดดีกว่าเรา เห็นอะไรก็ปืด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 ไปหมดนะครับ โอเคนะครับงั้นเราไปเจอกันต่อที่นู่นครับผม ไปเลย โอเคทุกคนเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลงจากรถนะครับไปซื้อเงาะให้พี่นุ้ยนะครับให้แฟนพี่นะครับ แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ เอาโลเดียวหน่อย แป๊บนึงครับต้องใส่แมสนะครับ โอเค เอาเงาะ2 โลครับผม
ค่ะ
นี่
แม่ไป 3 โลเลยพี่3
ตอนนี้
โล 100เอาไหม
ไม่มีคนกินครับผมไม่กินเขากินคนเดียวครับผม นี่ครับอันนี้ผมพี่มาเล่นบ้านพี่ชายคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่จะถ่ายดูเดี๋ยวเข้าไปก่อนพอดีพี่ขับรถอยู่นะครับ อันนี้ซื้อเงาะให้แฟน เงาะสวยมากเลยครับเนี่ยอยู่บางบ่อลงมาดูได้นะครับไม่ไกลไม่ไกลใครพักอยู่แถวนี้มาดูได้ นี่ครับผม
ร้อยมีแบงค์ร้อยไหมอ่ะ
ไม่มีเลยครับมีแต่แบงค์500กับแบงค์พันครับผม
แบงค์20ได้ปะ
ไม่มีเลยเหมือนกันยัง
ไม่เอาไป
โอ้ได้ครับได้หมดได้หมดครับ โอเคนะครับทุกคน นะครับรถจะประมาณนี้นะครับพี่วันนี้เอา บักปืดขาวมานะครับอีกคันหนึ่งไม่ได้มาวีโก้พี่ไม่ได้มาจอดที่บ้านนะ เอาคันนี้ไป ต่อไปเดี๋ยวพี่จะทำสายแต่งรถแล้วนะครับจะไปคนละสายแล้วทีนี้ไปแต่งรถอย่างเดียว หาตังค์แต่งรถก่อนขายของหาตังค์แต่งรถ ขายทองแต่งแมงซะบ้าง <laughs> กำลังคิดอยู่นะกลัวแฟนด่าเนาะ แม่ค้าเข้าใจดี พอพี่เอเป็นคนชอบรถนะครับ ไม่มีอะไรทำก็ซื้อแต่รถ ขอบคุณครับแม่ค้าใจดีมากขอบคุณครับผม โอเคครับ ไปต่อทุกคนเดี๋ยวเราเจอบ้านพี่ชายคนหนึ่งนะครับ แล้วเจอกัน เอาทุกคนนะครับเดี๋ยวพี่เอจะให้เราดูอะไรนะครับ เป็นข้อผิดพลาดของพี่เอนะครับใครมีความ มันจะพูดเรื่องโง่ความโง่ตัวเองก็ก็ว่าใช่จะโง่ก็โง่ไหม ไม่ว่าอะไรกันหรอกโง่ก็ว่ากัน โง่ก็ว่าโง่ไปเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวนะนี่คือ ปืดขาวพี่นะครับเนี่ยเชฟสี่ประตูนะครับนี่ครับวันนั้น จอดรถตากแดดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วมันลอกครับไอตัวนี้ลอกนะครับไอตัวนี้ลอก มันเป็นกาวครับทีเนี้ย เปื้อนเต็มเลยนะครับเนี่ยกาวเปื้อนเต็มเลย กาวเปื้อนเต็มเลยนะครับนี่รถพี่สาวคนหนึ่งนะครับเนี่ย รถปี 2010 นะครับแต่งเป็นปี 2018 19 นะครับสุดยอดมากเลยครับเดี๋ยวผมจะดู ส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้รถผมมันมีปัญหานะครับคันนี้ กระจกมันไม่เลื่อนเองนะครับนี่กระจกตัวนี้ปกติเชฟเวลาเปิดแล้วกระจกมันจะเลื่อนนะครับกระจกมันจะเลื่อนลงเองนะครับแต่ตอนนี้มันไม่ยอมเลื่อนนะครับ เนี่ยมันเป็นไรไม่รู้มันไม่ยอมเลื่อนนะครับ เห็นไหมเวลาเปิดปิดไม่ยอมเลื่อนเลย โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดินมาหาพี่สาวแป๊บนึงพี่รู้จักกันแป๊บนึง พี่ดำเลิกงานจังโมงเจ๊ ฮะ พี่ดำเลิกงานจังโมง
5 โมง
นี่ เนี่ยผมจะให้ทุกคนดูนี่แหละครับคันที่ผมจะให้ดู สวยมากนะครับคันนี้ รถแล้วมันเป็นปียังวะ
โอ้ยรู้พี่บอกก็ซื้อเบียร์
น่าจะเป็นปี2000เขาว่าขาย
มันไม่บ่อย พี่
เดี๋ยวขี่ออกไปซื้อให้ก็ได้ตรงเนี้ย นี่เดี๋ยวเอากระสอบใส่ไปเอาเนาะเขาบุ้งหัวเมาเนี่ย อันนี้พี่ไม่แนะนำไหมครับช่วงโควิดแต่เราก็แอบเอานะครับห้ามไปไม่ได้หรอก เองสายปืดอย่างเดียว
มาแล้วยาย
นี่นะครับ ปี 2010 นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู
เอาไฟกลับมาแล้ว
นี่ สวยมากแต่งเป็นปี 2018ใช่ไหม
เอามาเร็วๆเปิดทางเทิง
สวยมาก
งัดมันขึ้นอ่ะ
สวยมากเลย สวยสุดๆนะครับรถคันนี้ โอเคเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกครั้งนึงนะครับรอพี่ชายกลับมาก่อน โอเคนะครับ โอเคครับน้องๆตอนนี้เราจะไปตลาดนะครับเราเปลี่ยนแผนนิดหน่อย จะไปฉลองครับฉลองมีผมพรุ่งนี้ผมมีคอนเทนต์ใหม่นะครับฉลอง รถใหม่แต่ผมยังไม่บอกนะครับรถอะไรพรุ่งนี้เขาจะมาส่งรถนะครับ รถอีกคันหนึ่งเดี๋ยวพี่จะให้น้องๆดูว่ารถอะไรนะครับ จะเป็นรถพี่หรือเปล่ารถใครหรือเปล่านะครับเราคอยดู นี่ข้างหน้าดูนี่นะครับเรากำลังจะเลี้ยวแล้ว เลี้ยวไปแล้ว พี่เพิ่งทำ YouTube แนวนี้นะครับตอนนี้จะออกมาทำแนวนี้โดยตรงเลยทำเกี่ยวกับรถเลย พี่ลงทุนซื้อรถใหม่เลยนะครับน้องๆลงทุนซื้อรถใหม่เลย
หืม
รถยี่ห้ออะไรคอยดู คอยดู ตอนนี้เราจะไปเลี้ยวตลาดกันครับ โอเคนะแล้วเจอกันที่ตลาดกันครับ นี่สวัสดีครับน้องๆ อันนี้พี่เอก็ออกมาจากตลาดแล้วนะครับ ได้ของมาประมาณนี้ ครับเราก็จะเดินไปที่รถกัน แป๊บนึงนะครับ พอดีไม่ไปกับสาวๆเขานะครับ ผมไปยืนรอเขาข้างนอก <laughs> ไม่เข้าไปถ่ายในตลาดนะครับ มันวุ่นวายนะช่วงนี้ช่วงโควิดนะ ไปไม่ได้นะครับช่วงโควิด เราจะมารถเราแป๊บนึงนะครับ เราถึงรถแล้วปืดขาวนะครับ โอ้ยรอไม่ไหวหุ่นดู คนหลายครับคุณ ทีแรกจะไปรอนะครับมันรอไม่ได้ พี่เลยมารอนี่ดีกว่านะครับ มารอตรงนี้ดีกว่า จะได้ผลหมากรากไม้อะไรกุ้ง นี่พวงมาลัยไปไหว้พระนะครับไปวางบนก่อน วางบนก่อนวางบนก่อน วางบนแป๊บนึง แล้วก็มีอะไรมีผักนะครับ มีผัก อะไรดึงวะ มีผักบุ้งผักอะไรประมาณนี้นะครับ กุ้ง พรุ่งนี้ว่าจะทำนี่นะครับเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้น้องดูว่าพรุ่งนี้เราจะได้อะไร ลงทุนเลยได้งานเนี่ยลงทุนขนาดนี้ ซื้อรถเลยนะครับซื้อรถเพื่อจะทำ YouTube เลย เดี๋ยวรอสาวๆแป๊บนึงนะ กว่าจะมานะครับตลาดก็จะประมาณนี้แหละแต่ผมไม่ได้เข้าไปนะเมื่อกี้ ไปไม่ได้นะ เลยอยู่แค่ประมาณนี้พอ รอสาวเดินมาก็ไปซื้อของอยู่นะครับ พี่ก็ไม่ค่อยได้ขายของนะครับช่วงนี้ นี่แหละครับปัญหารถนะครับรถพี่มันจะมีปัญหาให้ดูอย่างนึงนะครับเดี๋ยวจะ แก้ยังไม่ได้นะครับแล้วรถก็โดนเบียดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูอีกข้างนึง เดี๋ยวนะ นี่ เอาข้างไหนนี่นะครับนี่เห็นไหมครับตัวนี้ เพิ่งไปโดนเขาเบียดมานะครับเนี่ย แต่งยังดีแต่งยังไปยังขับออกยังไม่ไปไหนเลยครับ พวกล้อถ้าเบียดล้อรถหายไปข้างนึงนะ โอ้นานแต่ว่า แต่เราก็จะยืนรอสาวๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ นี่ครับน้องๆตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้วนะครับแฟนพี่ก็มาแล้ว เดี๋ยวเราจะออกจากตลาดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปบ้านพี่สาว พรุ่งนี้ฉลองฉลองฉลองใหญ่ เป็นคลิปเปิดตัวเลยนะครับ จากคลิปเก่า เมื่อก่อนนะครับที่ทำใช้ YouTube ชื่อเดิมแต่ตอนนี้เป็นชื่อใหม่แล้วนะครับ แล้วจะทำแนวนี้เลย เปิดตัวเลยเปิดตัว
แตงโมเหรออุ้ยมาคาตาลูปตลาดนะ
ใหม่นะครับ
เอาอยู่ว่ะ
ไปรถไปรถ คาตาลูปก็สีสาม
เปิดตัวใหม่นะครับเนี่ย
โลละ
เดี๋ยวเราจะไปบ้านพี่สาวกันโอ้ดังยังวะ
ถุงละ100 แน่เลย
คันนะ
คาดเข็มขัดด้วย
เชฟมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเชฟ ไม่ฆ่าเชฟขาดดังแมงมืดมือเว้ย โอ้ย จากไร โอเคนะครับหายแล้ว นี่เราเดินทางไปบ้านนะครับบ้านพี่สาวตอนนี้ โอเคเจอกันที่บ้านครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เพิ่งไปซื้อของเสร็จนะครับ แต่พอดีไปหาตะเวนซื้อของบางอย่างแต่มันซื้อไม่ได้
น้ำแก้ควย
น้ำเจ๊กงวยไม่บอกแล้วนะว่าเป็นอะไร โอเคถึงใกล้ถึงแล้วครับนี่ทางเข้าบ้านพี่เขา โอเค หมู่บ้านสวยมากเลยครับ น่าอยู่มากน่าอยู่มาก น้องๆใครจะมาซื้อก็มานะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้พี่นะครับเนี่ย พี่ก็นั่นให้เขาเฉยๆพูดให้เขาเฉยๆโอเคใกล้ถึงแล้วนะครับ ไปถึงบ้านแล้วใกล้ถึงบ้านนะ แป๊บนะ
อุ้ยก็เจ้ารับน้องค่ะ
ใกล้ถึงแล้ว
คาโนคาโน
จอดข้างนอกไหมไม่ต้องจอด
จากข้างนอกเลยจากเดี๋ยวท้องซุกก็เอารถออก
ไม่ต้องจอดในเนาะ เนี่ยดูแล้วกันนาน ยาว เอาออกมาแล้วอันนี้ ออกมาแล้วโอ้รู้งานแต่ว่า
แม่ก็บอกโทรมาบอกแล้วเนาะ
เจอนี่แหละ
โอเคครับถึงบ้านพี่สาวแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โอเค
นั่นพี่สาวนะคะเดี๋ยวไปถ่ายในรถ
นี่ใกล้ถึงแล้วนะครับนี่รถคันนี้แล้วที่ผมจะมารีวิว
เดี๋ยวไปถ่ายในหมู่บ้านนะคะรถ
โอเคนะครับน้องๆ คลิปนี้พี่จะเอาจบแค่นี้นะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้จะเปิดตัวนะครับ ผมอุตส่าห์ลงทุนซื้อรถเลยนะว่ารถอะไรคอยดูกันนะครับโอเคสวัสดีครับ